ไปแล้วเห็นไหมออปติก ขึ้นได้แต่จะลงได้ไหม <laughs> โอ้ มันเป็นบ้าน เป็นบ้านเค้กใช่ไหม
โอเค
บ้านเค้ก โอ้
สวยมากเลย ใหญ่ด้วย
เป็นบ้านเค้กใช่
เอาสนามเด็กเล่นหายไปไหน
ฮะ
สนามเด็กเล่น อยู่ข้างหลังเหรอ หรือยังไง
โอ้แกะยืนกับแกะหน่อยเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้หน่อย
ไหน
เนี่ยเนี่ย ถอดแมสด้วยนะ
โอ๊ยไม่ขาดไป
มีท่าอื่นเปล่า โอเค
ไม่ขาด
แมสขาดอ๋อ
ไม่ขาดไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
อ่ะช่างมัน นู่นไงไอ้ไอ้มังกรอะไรออปติกอ่ะ
ไม่ไม่หนูเล่นอันนี้ครั้งนึงดิ
อ่าโอเคอ่าไปขึ้นมา
กำลังสนุกเลย เดี๋ยวว่าจะสนุกเลย
มันคือหุ่นยนต์ใช่ไหม มันคือหุ่น
พอพอเราขึ้นมาดูดิ
อ๋อเดี๋ยวมันจะหัก
ไม่ขาดหรอก พอเราขึ้นมาดูสินะ ดูพ่อดู
ออปติกสองสองเห็นว่าข้างบนน่ะ
ลงแล้วนะ
ลงมาเลย
นับแล้ว
หนึ่ง สองสาม
ได้เลยว้าว สุดตัวนี้เหรอ
อืมมันไม่ฝืดมันฝืดเนอะ
พ่อ
อืม
หนู
นี่เนี่ยครับ
หนูไปไอ้นี่ดิ
ครับ
ขึ้นเครื่องบินอ่ะ
เข้าไปข้างในก่อนไหมเห็นกบปะเนี่ย
ไหน
นู่น
นั่น
เจ้าหญิงอ่ะ ใช่
โต
กบไง กบไงเห็นไหม
พ่อเห็นมันน่ารักเลยไม่พ่อ
หมู เนี่ย มัน
มีบ้านหลังนึงพ่อ
มันเป็นนิทานนี่ไงเข้าไปดูได้ไหม
พ่อพ่อเป็นหมาป่า
ไปดูดิอ๋อใช่เป็นหมาป่า อู
พ่อเป็นห้มาป่า แล้วก็เป่าบ้านแล้วบ้านก็พัง หนูนี่
ก่อบ้านพังแล้วโอ้หมาป่า
เห็นบ้านแบบนี้
ออปติกเป็นหมูเหรอ โอ้ไหนดูบ้านดิโอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามากินเด็กแล้ว
ไปบ้านสุดท้ายพ่อ
หมูฮะ
แล้วแล้วพ่อก็ แล้วพ่อพา
โอ้อันนี้เป็นบ้านบ้านปูนแล้ว เป็นบ้านปูนแล้ว
เข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้แล้วตายแล้ว
พ่อแล้วแล้วพ่อ
พอต้องไปเข้าตรงนู้นเออต้องไปเข้าตรงปล่องไฟ
แล้ว ไปไฟดีกว่า
ตายเลยตรงนั้นนะ ตายแล้ว ตกปล่องไฟแล้วโดนไฟไหม้แล้ว
รถตูดใช่ไหม
อืม
วิชานี้เป็นวิชา
อ่า
อ๋ออันนี้คนแท้
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้บ้านเฉย
พินอคคิโอนี่ไงเนี่ยพินอคคิโอเห็นไหมโกหกใช่ไหม เนี่ยออปติก
นี่นะ เข้าได้ไหม
อันนี้บ้านรองเท้า
แล้วเข้ามาอยู่บนนี้ เข้าได้ไหม
เออ
เข้าได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ ลงได้ไหมแค่นั้นอ่ะ
มัน
อืม
อ๋อพ่อนี่เป็นนิทานแล้วเฉยเข้าได้
เป็นมันเป็นนิทานนะลูกเนี่ยในเนี้ยคือเป็นนิทาน
พ่อเดินเข้าไปได้
ได้เดี๋ยวเราไปเดินเดินอ้อมกันลูกเดี๋ยวค่อยเข้าไป
เดินได้ไหมเนี่ย เดินเข้าไปได้นะ
กบอะเหรอ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะหักลูก
ได้ไหม
เหยียบกบอะเหรอ ทำท่าดิทำท่าจูบกบดิ เนี่ยทำเหมือนเจ้าหญิงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ทำไว้ทำไว้ทำไว้ โอเค
พ่อเดินเข้าไปได้ไหม
เหยียบไม่ได้ลูกเดี๋ยวลื่น เหยียบไม่ได้เอาติกไม่ต้องไป เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันแตกมันบาง
มันไม่แตกหรอก
นี่ไปไปอ้อมไปทางนี้ก่อน
พ่อจริงมันจะเป็น เออนั่งไปได้นะบอกได้ว่า
โอเคไปไปอันอื่น โอ้วัน เอาไปตบหัวเขา แม่มดเปล่าว้าว
ผีหลอก
นู่นเขาขึ้นไปได้เดี๋ยวติกนะพี่ไปข้างบน
พ่อเราเข้าไป
อ่าเราเดินไปก่อนดูไดโนเสาร์ก่อน
ไม่ใช่แดงสามพ่อบางกร
อ๋อมังกร
อันนี้บางกรไม่ใช่แดงสาม แดงสามเขา เขาอยากขึ้น ไปก่อนเลยพ่อมีไข่ พ่อแอบเอาไข่แล้ว
ขโมยไข่อะ
ไข่
ระวังหัวโขกนะตอนลุกอะ
พ่อไข่จริง
เอากลับบ้านป่ะ
ไข่ปลอม
ไข่ปลอม
โฟง มันคาบโฟง
แม่อยู่ไหนไม่รู้นะ
ได้แล้ว
เอาเขาไว้ตรงนู้นนะ
แตะไหมเนี่ย มันมันไม่แตะมันไม่แตะ
เออ
มันไม่แตะ ไม่ได้
บ๊ายบายเอาไปนู่นต่อ
พ่อไปเข้าห้องคนแคระกัน
มันคนแคะเหรอ
ใช่ปะไม่ใช่มีแค่ดิ ตอนนั้นพ่อพ่ออ่านให้ฟังหน่อย คน
นี่นิทานอ๋ออันนี้ คือตัวอะไรเนาะโอ้ยมันลบแล้วชื่ออะไรเนาะเขาชื่ออะไรอ่ะ เขาได้ป่ะ
ไม่ได้พ่อเราเข้ามา
อ่ะไปเข้าไปดู
เข้าไปแล้วเจอผี
โอ้
มันมากเลย
โอ้
ไปเร็ว
อ๋อปลั๊กไฟลูกปิดปิดลูกเป็นปลั๊กไฟ ปิด <laughs>
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มีแค่สี
เดี๋ยวพ่อไลน์บอกแม่กันแป๊บนึง โอ้นี่ตัวอะไรอ๋อ
สโนไวท์เปล่า
สโนไวท์สโนไวท์
นี่ไง อ๋อตอนนั้นเป็นอะไรอ่ะ
สโนไวท์
เหมือนสนามเด็กเล่นเลยนั่นน่ะ
เออเอาติกมานี่ก่อนเอาสโนไวท์นี่มานี่
หาสโนไวท์ก่อน
เออ
อ๋อ ไป เฮ้ยอันนี้
นี่ถ่ายรูปกับคนแคระเก็บ ถ่ายไหม น่าถ่ายไหมถ่ายกันไหม
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ทำไมนะ
เดี๋ยวหัวโป๊ะ
เดี๋ยวหัวโป๊กใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
แป๊บหนึ่งนะใช่
ไปนู่นก่อน
หนูน้อยหมวกแดง
ใครนอนอยู่ข้างใน
ใครนอนอยู่ข้างในอ่ะ
คุณยายอะไรอ่ะ
คุณยาย คุณยาย
คุณยายทำไมหูยาวจังเลยคุณยาย
คุณยายทำไมปากยาวจัง
เออ
เป็นอะไรกินเด็กอ่ะ
คุณยายไม่สบายแล้ว
ทำไมยังคิดเปล่า
ออปติกเห็นไหมเนี่ย
ขึ้นเหรอ
ระวังตกนะเนี่ย <laughs> จะยิงผมยาวอ่ะ
เฮ้ย อะไรนะผมยาวๆอ่ะ
อะไรจะยิงผมยาวอะไรอะไรผมเปีย
หัวทิ่มหัวทิ่ม
เอ้ย
หัวทิ่ม
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อเขา
ว่าจะกินไข่แบบนี้
เขาคือไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่ ใช่ปะ
พาไปที่ดู
เขาคือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ใช่ไหม
ไม่พอแล้ว
แจ็คไปดูดิไปตายยัง
ตายแล้ว
ตายยังยักษ์อ่ะ
เขาโดนน้ำแล้ว
โอ้ตายแล้ว
จมน้ำแล้ว
โอเค
ช่วยเขาเร็ว
โอ้ใบมาเริ่มเลยฮะ
ไป ขึ้นไปดูข้างบนกัน
เออเดี๋ยวขึ้นไปนู่นนะ
ไป
พี่แจ็คพี่แจ็คเห็นพี่แจ็คไหมตัดต้นเนี่ยเห็นไหม
เราเรา ไหนพี่แจ็คเหรอ
เนี่ย พี่แจ็คกำลังตัดต้น
พี่แจ็คว่าหนู
ตัดถั่วอยู่นะ
โอ้ยใบกบเห็นไหมนะ
ไปกบอะไรไปบัว
เดี๋ยวจุ่มพริก
เขากำลังจะสู้กับมังกรใช่ไหม
ไปข้ามมังกร ไป
โอ้ยจริงด้วย
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยมังกรอ่ะ
โอ้ย มังกรใช่ไหม
นะถ่ายรูปกับน้องหน่อยเอาถอดแมสเอาติ๊ก
โอ้ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปดู YouTube เราด้วยนะคะ
นี่ นี่ไม่มาด้วย ของนี้ด้วยลูกของนี้
นี่น่ะ
ยิ้มหน่อย
ตั้ง
มองกล้องนี่ทางนี้ลูกหนึ่งสอง
<laughs>
ทางนี้ทางนี้มองกล้องป้าป้าเออ ยิ้มหวาน <laughs> หมดแรงร้อนร้อน
หมด ร้อนโอเค
บายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณด้วย
ค่ะ ไม่เห็นเลย
ป่าเดินลูก
แม่สนุกใช่ไหมล่ะ
บอกเขาดู บอกเขาอยู่ให้เข้าไปดูของช่องของพี่ด้วยนะกัญชนาชาแนล
อ่ะไปเราเดินไปนู่น
ใช่ใช่จริงด้วย
ใช่จริงด้วย
เดินออกไปทางนู้นจ้ะ
จริงแล้วบอกไม่เชื่อ
จำได้เขาดูอยู่เนาะ
น้ำมันนี้
เจอจริงเนี่ยเขาว่าอะไรวะ
อะ
เจอตัวจริงด้วยใช่ไหม
น้องมิลินน้องชื่อน้องมิลินใช่ไหม
แม่แล้วเข้าไปเลย
แม่เขาไปดู
ไม่รู้แล้ว แม่เขาไปกินขนม
เข้าไปดูดิ
อุ้ยกลัว
มายืนตรงโดนัทดิ
กลัว
ได้
คุณยายจะกัดไหมคะเนี่ยค่ะ
เอาติกเอาติกเข้าไปยืน <laughs> ไปตบหัว
เข้าไปยืนตรงในโดนัทก็ได้ลูก
นู่นข้างในดิเดินเข้าไปข้างในดิ
นี่ค่ะเข้าไปหาคุณยายแม่มดไงใช่ไหม อ๋อคุณยายได้แม่มดมีไม่กวาดด้วย
อืม
น่ากลัวมากเลย ติดปะเนี่ย นี่เราทำนี้ใช่ไหม
โอเคเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วย
มืดฝนมาแล้ว โอเค
เขาออกไหนอะ แม่ไป เดี๋ยวว่าทำไม
รถไฟ
โอ้อย่าลืม